สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้านะครับจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผม มื้อนี้ก็พบกับเซวออีกคลิปนะครับเรื่องงามย่ำดีนะครับมื้อนี้มีนัดส่งรถให้คุณสิริมงคลบ้าน อยู่ตำบลกุดหมากไฟนะครับอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับส่งรถแทรกเตอร์รุ่น L5018 นะครับลูกค้าบอกว่าให้ถึงบ้านก่อน3 โมงเช้ามื้อนี้ก็เลยมาตั้งแต่7 โมงเช้าเลยนะครับบริษัทเพิ่งยังไม่ได้เปิดทำการนะครับผมมาแต่เช้าเนาะ นะครับผมตอนนี้เข้ากับใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผมอีกประมาณ2 กิโลนะครับ ฮอดกุดหมากไฟแล้ว โอเคนะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ หน้าบ้านลูกค้า นะครับเคสนี้นะครับผมลูกค้าเอา เจ้า M60 นะมาตีเทิร์น นะครับ M60 ก็จอดอยู่ในบ้านลูกค้านะครับตีเทิร์น L50 นะครับมาถึงแล้วนะครับผมL5018 SP คันนี้แถมท่อเสียให้ลูกค้าพร้อมนะครับ กับผานพ่วน นะครับปั๊มล่างนะครับปั๊มล่างกล่องเครื่องมือ นะครับน้ำแก้กระหายน้ำดื่มนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นปรับฐานล้อนะครับ L50 รุ่นปรับฐานล้อ สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับผม นี่นะครับ รถ M60 คันนี้นะครับที่ว่าเอามาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเอาคันไม้มาให้ก็จะเอาคันเก่ากลับร้านนะครับ M60 คันนี้พอซื้อมือสองมานะครับ สภาพกับว่าบันได เรียกได้มาตีเทิร์นนะครับ ผมหลังจากเอารถคันใหม่ลงมาให้คุณพ่อแล้วนะครับผม L5018 นะครับ กะเจ้าคันที่คุณพ่อตีเทิร์นนะครับเป็น M60 คันนี้นะครับเอากลับร้าน เอาคันใหญ่มาตีคันน้อยหรือว่าจะเอาคันน้อยมาตีคันใหญ่กะได้นะครับผม โอเค ผมก็เอารถมือสองขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมมากับร้านนะครับ ที่นี่ก็จะแนะนำ ส่งมอบ เป็นไงครับพ่อถือใจปะครับ <laughs> ขั้นไม่ที่นี่ L50 นะครับ
ช่วยเบิ่งกล้อง
ตาห้องจะเก็บภาพไว้เอาโทรศัพท์ให้มาถ่ายเอาเด้อ
สวัสดีครับผมภานุวัฒน์แสงพ้นครับมาจากบริษัทคูโบต้าจากเกษตรยนต์ครับวันนี้กสิมาแนะนำตัวรถให้คุณพ่อและคุณพี่ฟังนะครับรุ่น L50 ครับผม ไปครับพี่ขึ้นรถเลยครับ ฟังน้ำกันเนาะพ่อก็ได้ถ้าบ่เข้าใจสอบถามหน่อยเด้อครับเด้อ อันดับแรกเลยนะครับก่อนขึ้นรถนะครับ ห้ามดึงพวงมาลัยขึ้นรถ นะครับสังเกตว่าครับว่าผมดึงนี่ ก้อนบ่ บูดพวงมาลัยมันจะหลวมหรือมันจะซึกเร็วยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะขึ้นประมาณท่านี้ หรือท่านี้ นะครับ แม่นครับหลีกเลี่ยงก็คือห้ามดึงพวงมาลัยขึ้นรถนะครับเนาะ
ตัวนี้ไม่ดึงขึ้นตัวไปเขาเกียร์เขา
ตัวนี้เป็นการ์ดครับเป็นการ์ดกันสะเทินนะครับแต่ว่าตัวของเทิงเนี่ยเป็นสะเทินเดินหน้าถอยหลัง
อีกแล้ว
ไม่ได้ตัวพอนะ
อีกแล้ว
อ่ะรถรุ่น L5018 นะครับจะมี safety ที่ทำให้รถไม่ติดอยู่2จุดนะครับ รถรุ่นนี้ถ้าบ่เหยียบคลัตช์สตาร์ทบ่ติดครับ นะครับต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทด้วยครับเด้อ เวลาเหยียบคลัตช์ต้องเหยียบให้สุดด้วยครับ นะครับเหยียบให้สุดแล้วก็สตาร์ท จุดที่2นะครับจะอยู่ที่ PTO นะครับเห็นไหมครับด้านขวามือ control สีเหลืองPTO ตัวนี้จะใส่สำหรับปั่นนะครับตีดินพ่นยาสีเขาสูบน้ำก็ว่าไป มันจะมีอยู่2รอบให้เลือกนะครับ540กับ750จะเป็นรอบซ่ากับรอบเร็ว ส่วนมากแล้วรอบซ่าสิใส่สำหรับตีดินหยาบ รอบเร็วจะใส่สำหรับตีดินอ่อน นะครับเอาก็เรียกใส่เอาตามความเหมาะสม ถ้า PTO ตัวนี้บ่อยู่ในตำแหน่งว่างนะครับพี่ลองเข้าไปผมนะ เหยียบคลัตช์สตาร์ทให้ผมนะครับ รถก็จะไม่ติดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น PTO ตัวนี้ต้องอยู่ในตำแหน่ง N N ก็คือตำแหน่งว่างนะครับนั่นแหละครับเพราะว่างเดี๋ยวรถมันจะติดนะครับ จำไว้ว่าขาดกับ PTO เนาะ
40มันอยู่หม้องตีนนี่
รองจาก safety 2จุดที่ในรถบติดก็สิเป็น ระบบไฟนะครับก็สิอยู่ที่กล่องฟิวย่อยกับฟิวหลัก นะครับ จุดที่3มาอีกวะ น้ำมันเบิด
ซุ่มนี่บ่ว่างกับว่าติดนี่ซุ่มนี่บ่ว่าง นี่บ่ว่างนี่บ่
ครับ อันนี้ control ใบมีดด้านหน้าเอาขึ้น เอาลงก็คือลงขาดกดแซ่ไปสีล้อมันจะลอยคือยังผมออกมาที่แรกนะครับ ส่วนตัวนี้คือล็อกกันฟรีนะครับอันตรายที่สุดสำหรับรถไทย
ล็อกกันฟรี
ล็อกกันฟรีครับ
กันมันฟรีเหยียบลง
แม่นครับ กรณีล้อข้างใดข้างหนึ่งฟรีลูกค้าจะได้ใส่ล็อกกันฟรีเวลาใส่ล็อกกันฟรีเขาจะบังคับให้ลูกค้านี่ใส่เกียร์ต่ำหนึ่งเตา หนึ่งเตายังไม่พอนะครับแนวล้อนี่ต้องให้ขนานกันห้ามหักพวงมาลัยไปด้านซ้ายหรือไปด้านขวา ต้องขึ้นท่าตรงเท่านั้น นะครับเวลาใส่ล็อกกันฟรีตัวนี้ นะ มันจะล็อกล้อบ่ให้มันฟรีสองล้อมันสิหมุนไปน้ำกันบ่ง่ายซะนะครับนั่นคือล็อกกันฟรีความหมายของล็อกกันฟรี นะครับดักดอกหญ้านะครับเวลาเราไปไถเราเห็นดอกหญ้าได้หลายเราก็ดึงออกมาก็มาปลดออกสามารถออกได้ทั้งสองฝั่งนะครับเด้อ นี่งัดตัวนี้ขึ้น นะครับ แต่ว่าปัดออกทำความสะอาดเห็นเป็นลักษณะนี้แหละนะครับ ตัวนี้คือทำหน้าที่บ่ให้ดอกหญ้านี่เขามาอุดตันแผงหม้อน้ำถ้ามาอุดตันแผงหม้อน้ำมันก็สิเกิด ความร้อนนั่นเองนะครับ ดังโซ่หนาปัดตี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 ดนะครับ ให้หยุดการทำงานโดยทันที เนาะ โอเค จุดเช็คน้ำมันเครื่องอยู่นี่นะครับ ห้ามต่ำก็ขีดล่างห้ามสูงก็ขีดบนนะครับอยู่ในนี่บ่เป็นยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ อยู่น้ำกามปูอยู่น้ำมูนี่ ตัวเนาะแต่แน่อยู่น้ำมูนี่ จระบีควรที่จะอัดทุกๆ20 ชั่วโมงนะครับหรือ จักอาทิตย์หนึ่งอะไร <laughs> ให้ดีเลยเนาะตรวจเช็คซุมือได้ทั้งดีเนาะครับเนาะ
น้ำเฮาใส่
แม่นครับขึ้นอยู่กับห้องก่อนล่ะจะเปลี่ยนไทยของเก่าออก
แต่เฮา ใส่หลายมันก็ เร็วขึ้น
แม่นครับ แม่นครับ คือเราเฮ็ดงานหนักก็ ดูแลไว้ขึ้นคือว่านะครับ จุดเติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเติมตรงนี้40 ลิตร จุดเช็คไฮดรอลิกเด้อการวัดไฮดรอลิกนี่ครับ เห็นไหมครับ ห้ามต่ำกว่าขีดล่างห้ามสูงกว่าขีดบนเหมือนกันนะครับ แต่เบิ้งไล่นี้คือกัน เบิ้งไล่นี้คือกัน <laughs> โอเคอยู่นี่นะครับเด้อใต้บอลนี่เด้อ ซึบ นี่ครับ ถ้ามีอย่างแล้วนะครับนอกเหนือจากผมมามอบรถถ้ายังไม่เข้าใจหรือสงสัยจุดใดนะครับเบอร์โทรที่ผมติดให้อยู่ข้างรถนะครับสามารถโทรกลับไปสอบถามย้อนหลังก็ได้2นะครับคู่มืออยู่ในลัง ก็อ่านรายละเอียดอยู่ในนี้ก็มีเบิดกันคู่มือ3เทรนเนอร์อยู่น้ำบ้าน จะสอบถามเพิ่นก็ได้ผู้ที่เคยขับรถขับลามาก่อน4 YouTube Google เบิ่งในเบิดแล้วซุมื้อนี้ บางคนรถผมก็มีให้ QR code สแกนตรงนั้นเลยนะครับเพราะเบิ่งข้างขวามันจะมี QR code ให้สแกนอยู่ด้วยครับแต่1747ด้วยครับเด้อ สแกนตรงนั้นได้เลยนะครับ โอเค สำหรับผมพานุวัฒน์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ